สวัสดีครับ จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับ เดี๋ยวผมพามาดูนิดนึงนะกับการปลูกทุเรียนรุ่นโตๆที่ใครหลายคนบอกว่าทุเรียนรากขดอะปลูกไม่โตหรอก ปลูกไม่โตหรอกนะครับ นี่มาอัปเดตกันนิดนึงเลยนะ อันนี้คือไม้โตจริงๆ แล้วก็ใช้คำว่านี่คือไม้ที่เพื่อนสมาชิกเนี่ยเหลือคัดนะครับ คือไม่สวยแล้วเพื่อนสมาชิกบอก เราก็ขายไม่ได้แล้วเนาะเราก็มาปลูกเองนะครับ ทั้งนี้นะครับนี่คือทุเรียนที่เราปลูกนะครับ ที่แปลงสาธิตนะครับ เป็นไม้รุ่นโต ตอนนี้นะครับ อายุที่ปลูกสวนนี้นะครับ1 ปีกับอีก4 เดือน1 ปีกับอีก4 เดือนครับ กับแปลงต้นคู่ที่ปลูกรุ่นโตๆนะ ก็เดี๋ยวน่าจะทันกับแปลงสาธิตที่2พอดีนะ อันนี้แปลงสาธิตที่4ครับ แปลงสาธิตที่4ซึ่งเอารุ่นโตๆรุ่นที่บอกว่าเฮ้ยการปลูกไม้โตเนี่ยมันจะเฮ้ยรากมันจะขดเฮ้ยมันไม่โตหรอกมันไม่ดีนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ต้องบอกว่า มันไม่จริงเลยนะ มันไม่จริงเลยนะ มันอยู่ที่การดูแลนะครับ มันอยู่ที่การใส่ปุ๋ย การดูแลการอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆระบบรากเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาอยู่แล้วเนาะ ถึงแม้คุณจะตัดรากอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปนะครับ สิ่งที่คุณต้องดูแลคือการรดน้ำนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องใส่ปุ๋ยอย่างถูกต้องนะครับ เป็นเรื่องของการพ่นยาป้องกันนู่นให้เขานะครับ ว่าตามอาการหรือคุณจะพ่นแบบรักษาหรือพ่นป้องกันนะครับ ครั้งนี้นะครับเนี่ยผมจะเป็นเอาพุทมาให้ทุกท่านดูนิดนึงนะครับ ว่ากับการที่เราปลูกทุเรียนรุ่นโตๆเนี่ยนะครับ ในระยะนี้นะครับเป็นระยะ9x7นะครับ ต้นห่างอยู่ประมาณสัก1.60 เมตรถึง1.50 เมตรนะครับ ลุงหมูต้องการให้ลุงหมูกับป้าตุ้ยนะครับ ต้องการให้มันเป็น2ต้น โตขึ้นไปแล้วเอากิ่งด้านในไขว้กัน กับเพื่อนสมาชิกถามกันเยอะมากนะครับ ว่าจะห่างเท่าไหร่ดี คือตามกระดาษตาม paper ห่างเมตรหนึ่งแต่สิ่งที่ค้นพบคือมันจะทิ้งตรงกลาง เราก็ห่างไปเลยครับห่างไปเลย เดี๋ยวปลูกให้ดูกันอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ after นะครับ จากที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านนะครับ เคยพูดเลยว่า การปลูกทุเรียนโตๆเนี่ย มันไม่สำเร็จหรอก มันไม่โตหรอกนะครับ นี่ผมทำให้ดูเลยนะ ก็คือนี่ของจริงเลยนะ เรียกว่าปลูกให้ดูเห็นๆเลยนะครับ ก็มีเอาพุทให้ดูนะ มีปลายทางให้ดู มีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ กับรุ่นโตๆแบบนี้นะ ก็เป็นทุเรียนที่ปลูกต้นคู่นะครับ แล้วก็เป็นทุเรียนรุ่นใหญ่นะครับ ระยะการปลูกณปัจจุบันตอนนี้1 ปีกับอีกสักประมาณ4 เดือน ปลูกช่วงพฤศจิกปี6 9พฤศจิกนะ ถ้าจำไม่ผิด9พฤศจิกปี20 ปีกว่าๆปลูกทุเรียนนี่3 เมตร 4 เมตรไปแล้วนะครับ ก็ ก็ใช้เวลาน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเห็นแปลงข้ามป่ายางตรงนู้นนะเนาะ เห็นไหม โฟกัสนิดหนึ่งข้ามป่ายางนะฮะอันนั้นแปลงสาธิตที่2ครับรุ่นโตเลย นะครับ แต่พอยต์ของการที่เราทำแปลงนี้นะครับ เราต้องการที่จะให้มันเนี่ยนะ ออกผลผลิตใกล้เคียงกัน ออกผลผลิตใกล้เคียงกับแปลงนู้น ถ้าผมเอาต้นเล็ก ๆ ไปปลูกลุงหมูเอาต้นเล็กๆไปปลูก มันไม่ทัน กลายเป็นว่ารุ่นนู้นออกให้ผลผลิตไปนานมากแล้ว ให้ไปนานมากแล้วแล้วกว่าจะรุ่นนี้จะออก เอาอย่างนี้เลยให้มันไปพร้อมๆกัน เอารุ่นโตไปปลูก โดยที่รุ่นโตที่เราปลูกเนี่ยนะครับ เป็นไม้ที่เหลือจากเพื่อนสมาชิกคัดแล้วด้วยนะ ปลูกให้ดูกันแบบนี้ครับ เนี่ยดูสินะ สูงๆโตๆกันอย่างนั้นนะครับ เห็นไหม อย่างนี้เนาะ ใครที่สนใจนะครับ ไม้โตที่ผมเปิดโปรโมชั่น ตอนนี้ไปนะครับ เข่งเนี่ยนะครับ เปิดหมดโปรโมชั่นวันที่ 16 เดือน 5 ปี 65 นี้ก็คือ 2,500 ต่อต้น โปรโมชั่นนะ 2,500 ต่อต้น และซื้อ 4 ต้น ผมแถมให้อีก 1 ต้น นะครับ โปรโมชั่นไม้เข่งมีอยู่นะครับ แล้วก็นี่คือปลายทางที่เราพิสูจน์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ดูจริงๆนะครับ โตสมบูรณ์ต่อเนื่องนะครับ โตสมบูรณ์ต่อเนื่องก็ ให้ดูกันปลายทางเอาพุตแบบนี้ครับ ตัวนู้นก็โต ระยะต้นคู่ห่างกันที่เมตร60เมตร60ครับ กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็น แทนคำชี้แจงว่า ทุเรียนต้นโตปลูกแล้วมันโตไหมทุเรียนรากขดปลูกแล้วมันโตไหม แบบนี้ครับ1 ปี 4 เดือน ยอดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สูงมากๆตอนนี้เอากล้วยออกแล้ว ตอนนี้เอากล้วยล้มกล้วยออกแล้วเดี๋ยวตัดกล้วยออกไปเรื่อยๆนะครับเอากล้วยออกแล้วเดี๋ยวมันจะโตขึ้นมาอีกนะครับกับ ตรงนี้ครับ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้กับทุเรียน ต้นโต ที่เป็นข้อกังขาสำหรับหลายๆคน นะครับ มาดูกันใกล้ๆครับ นี่ กับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ แล้วพบกันครับกับ พันธุ์ทุเรียนมหึมาที่ผมเปิดโปรโมชั่น นี่คือ after before ไปดูใน YouTube ได้ครับ สวัสดีครับ